สวัสดีครับเพื่อนๆสายเขียวทุกท่านครับ วันนี้เราจะมา ปลุกชีพพยุงครับ จากที่เกือบตายฮะเอาไม่ทัน วันนี้ก็เลยมาสูบน้ำให้ทีหนึ่ง นะฮะนี่ครับ สูบได้สามวันถ้างั้นตายฮะ นี่ครับ นี่ใบจะเริ่มนี่ละ โอ้โหเกือบตายครับ ดินลูกรังอย่างนี้เลยครับดิน นี่ฮะ สูบน้ำให้ได้ เนี่ยสูบน้ำได้นี่แหละครั้งที่สอง ตอนไม่มีใบเลยจะกรอบใบกรอบอะไรดิน ดินมันแข็งมากเลยอ่ะ เนี่ยวันนี้ก็เลยมาสูบน้ำปลุกชีพมันขึ้นมา จะได้ฮะลงทุนไปเยอะ ปลูกก็ต้องปลูกเอาให้รอดครับ ใครที่คิดปลูกแล้วหันหลังเนี่ยไม่รอดครับ ปลูกแล้วถ้าเรามีเวลาดูแลมันนะฮะ นี่ฮะ ไปนู่นในป่านู่นเลย นี่ครับ นี่เลยครับ ปลูกชีพนะฮะสูบน้ำให้สองครั้งละ แรงมาก ฝนก็ไม่ตก เดินสายฮะลงทุนซื้อสายนู่นเลย จากสระเลยยาวเลย โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เป็นยังไงค่อยมาดูกันอีกที อันนี้ก็คือแถมอีกนิดนึงนี่ครับ ผมขุดสระโคกหนองนา เถียงนาครับนี่สระสองลูก สระตรงนั้นอีกที่หนึ่งตรงนี้อีกที่หนึ่ง สภาพอากาศหน้าแล้งครับนี่ ป่าสวนป่าผมครับ เป็นประมาณนี้ครับอันนี้ปลูกใหม่ครับ พวกนี้น่าจะปลูกใหม่ได้สองสามเดือนนะ ปลูกใหม่ แถวนี้ผมจะผมลงพยุงหมดเลยมันทนแล้งหน่อยครับ เนี่ย แต่ฝั่งโน้นผมลงยางนาไม้แดง มันได้สองปีแล้วครับ นี่ขุดสระเพิ่มมาอีก สองลูกตรงนู้นน่ะนี่เนี่ยซ้าย ขวาซ้ายขวาโน้นนี่ว่าจะว่าจะทำบ้าน โอเคเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อ สวัสดีครับ